สวัสดีครับ เอ เอส พี นะครับขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอลรายการ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship นะครับหรือว่า Thaileague สองนะครับ เป็นเกมระหว่างเจ้าบ้านนะครับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับในส่วนของผู้บรรยายวันนี้อยู่กับเราสองคนนะครับผมชูศักดิ์วงทองดีนะครับและคุณวันกล้าขวัญแก้วนะครับรับหน้าที่บรรยายเกมของคู่นี้ครับ เอาครับเกมเริ่มนะครับ ทางฝั่งของเชียงใหม่ เอฟ ซี ก็เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับในชุดสีเขียวนะครับ ชุตินันทิ้งยาวแม่นด้วยนะครับมีเดชมีโอกาสได้เปิดเข้ามาลูกนี้มาไม่ถึงดานิโลโลเปสโอ้โห ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับยังให้เป็นเตะมุมกับทางเชียงใหม่นะครับ
มอง ด้านในครับก็เปิดเข้ามาแต่ว่ามันยังติดอยู่
ให้ไปที่อัสซับเซา เจอมีเดชตามตื้ออยู่นะครับ เปิดกลับเข้ามาในเขตโทษแม่นด้วยนะครับลูกเปิดลูกนี้และยิงเลยครับบอลไปชนเสาครับมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งโจนาธานเฮสเท้าซ้ายของเขาลูกนี้ก็ทำไม่ได้ครับ
อือหือนะครับเกือบไปแล้วครับเชียงใหม่ หลงเหลี่ยมนิดนึงครับไม่คิดว่าบอลจะยิงอัดที่เสาได้แต่บอลชนเสาก็เด้งออกนะครับ นี่ครับ ยิงเข้ามาแล้วก็ เฮดได้ยิงซ้ายทีหนึ่งแต่ว่าดันยิงไม่ตรงกรอบบอกทัดบอลแต่ไม่ได้นะครับ
เป็นจังหวะของจิตปัญญานะครับ จังหวะแรกยิงไปชนเสาเต็มๆเลยครับ เล่นกันสวยครับจังหวะนี้จะมีโอกาสได้ยิงหรือไม่โอ้ต้องชมนฤพลเลยครับโอ้ตามมาดักไคออนไว้ได้ครับ จิตปัญญา ยกมือขอบอลอยู่ครับเฮส เล่นกับทางอัสซัมเซา จ่ายออกมาทางขวามีโอกาสได้เปิดแล้วนะครับแล้วชานโดนครับแต่ยังอ่านได้ดีครับฟาฮัส
ออกขวาแล้ว ตบกลับเข้ามาครับแล้วชานนท์ก็ถือว่า เล็งไว้จุดนัดพบกับแต่ว่ากองหน้าก็มาไม่ทันในวันนี้
ใครจะเป็นคนเปิดครับ เป็นพงษ์ลวิทย์ยิงเลยครับลูกนี้ต้องเซฟออกมาก่อนแล้วมีโอกาสได้ซ้ำก็ยังไงไม่ได้ครับบอลยังไปเข้ามือทางปรินนะครับ
แกวิ่งไป แล้วก็ได้ซ้ำจริงๆนะครับมีเดชวิ่งข้ามบอลมาจากระยะเกือบสามสิบหลานะครับ
น่าจะเป็นลูกที่ซ้อมกันมาดูจังหวะนี้กันก่อนครับโอ้โห วันนี้ก็ไม่ยอมน้อยหน้าครับฟาหัด นะครับอาซัมเซายิงลูกนี้ครับน้ำหนักไม่ดีครับ
ยิงไปแล้วไปใต้บอลมากเกินไปหน่อยครับ ปั่น ก็ออกไปทางขวานะครับ แต่ว่ามันไม่เลี้ยวเข้าซ้ายมานะครับแล้วก็มันโด่งไปด้วย
ออกไปเยอะเลยครับ แม่ดูแล้วเหมือนจะไม่เอาครับขอลองดูอีกสักครั้งครับทัชชานนท์ ลูกนี้ต้องชมฟาหัดเลยครับออกมารับไว้ได้
ลูกนี้วางสวยครับหลุดมาแล้วด้วยครับ ไม่ล้ำหน้าด้วยครับ ฟาหัดแม่ได้จังหวะออกมาตัดก่อนแล้วก็เตะหัวขึ้นมาไม่ทันครับจะโต้กลับ เป็นนั้นว่าในครึ่งเวลาแรกนะครับ ทางเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับยังเสมอกับทางเชียงใหม่ เอฟ ซี อยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ยังได้ครองบอลอยู่ครับเมืองกาญจน์ ก็ที่สุเชานุชนุ่มครับออกขวาไป ให้กับเพชร
เล่นสั้นๆกับไคออนมีโอกาสได้ยิงลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้โหจังหวะยิงของโจนาธานเฮสถือว่าได้ลุ้นเลยครับ
ครับไหลย้อนหลังกลับมาให้แล้วก็โอ้โหมีตัวกระโดดบล็อกแต่ว่าไม่ทันอ้าวลูกนี้จังหวะโต้กลับเข้ามาโอ้โหเชียงใหม่เกือบได้เหมือนกันครับ น่าจะเป็นทางตะวันนะครับ
เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวจี๊ดเลยครับของทาง เชียงใหม่ครับในการเล่นจังหวะโต้กลับนะครับ
เสียนะครับไหลต่อตะวันวิ่งเข้ายิงตามน้ำด้วยซ้ายแต่ว่าหักมากไปนิดนึงครับ
บอลยังอยู่ที่สุเชา ไหลต่อขึ้นมาที่รัชนนท์เปิดเข้ามาลูกนี้ต้องมงสกัดออกมาก่อนครับ ฟิลิโปวิช ยังได้บอลนะครับพัสซัมเซา ไหลต่อขึ้นหน้ามาที่ไคออนจะดีดต่อลูกนี้มีโอกาสได้ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นทางโจนาธานเฮสครับยิงประตูขึ้นนำให้กับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดได้แล้วครับ
เพราะว่าก็อย่างที่บอกกับวันนี้แกค่อนข้างที่จะดูมาดูดีนะครับฟอร์มดีติดนิดเดียว ยังเยอะไปนิดนึงแต่ว่าตรงนี้แหมสกัดแล้วมันไม่ขาดครับบอลคุกคิก มาเข้าทางเฮดครับยืนอยู่หน้าประตูพอดีครับซัดเปรี้ยงเข้าไปไม่เหลือครับ
คมกริบเลยครับจังหวะสังหารของเขานะครับ
นี่ครับไคออนแกเหมือนกับจะสวิงขวาครับใช้เทคนิคนิดนึงไปติด แต่ว่าติดแล้วมันไปโดนกับมาเข้าทางโจนาธานเฮดพอดีครับสับเข้าไปเปรี้ยงไม่เหลือครับ
เปิดเตะมุมเข้ามาครับยังมงออกไปได้ครับฟิลิปโปวิช โยนเข้ามาลุ้นอีกครั้งหนึ่งครับโอ้ลูกนี้มีโอกาสกระโดดยิงลูกนี้ต้องชมเลยครับโอ้โหฟาสเซฟด้วยปลายมือจริงๆครับลูกจังหวะแบบนี้ครับ
สุเชาว์นุชนุ่มเปิดครอสเข้ามาเลยไปครับก็เลยโขกชงกลับหลังมา แล้วก็สลับเท้ายิงลูกนี้แหม่มันเฉียดเสาไปครับ เป็นธนชัดนะครับโอ้โหขึ้นสูงมาเลยได้ใจครับกองหลังนี่ขึ้นเติมสูงขึ้นมา
นานๆจะได้เตะมุมเลยครับเปิดเข้าไปลุ้นมีโอกาสได้มงด้วยครับ แต่หลักมันไม่ทีครับ ฟิลิโปวิชนะครับตะวันเปิดเข้ามาจะให้กับฟิลิโปวิชโอ้โหต้องปัดทิ้งไปก่อนครับทางปริน
โอ้โหเกือบไปครับจังหวะนี้นี่บอลเปิดไปเสาสองนะครับบอลมันโด่งปีนขึ้นแต่ว่า ต้องปัดปลายมือออกไปนะครับมายืนรออยู่ครับสองคน
ล้อมงอยู่เลยครับ สูงใหญ่สุดแล้วครับเนี่ยครับมีโอกาสได้มงด้วยครับต้องเซฟออกมาครับทางปินและเซฟจังหวะสองสุดท้ายโดนจนได้ครับโอ้โห เป็นทางมีเดชครับที่ตามซ้ำเข้าไปครับเป็นประตูตีเสมอให้กับเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ
แม่ลูกคอร์เนอร์ลูกนี้ดูเหมือนจะเป็นไปตามแผนของทางเชียงใหม่นะครับก็ เล็งไว้ที่ฟิลิปโปวิชแล้วก็ได้โขกจริงๆครับ โขกเต็มๆเซฟไว้ได้ก่อนจังหวะแรกครับแต่ว่าบอลก็ไม่พ้นครับมารุมมาตุ้มมันอยู่ และสุดท้ายครับก็เป็นจังหวะโขกโถมซ้ำเข้าไปครับมีเด็ด นี่ครับยิง ยิง ยิงแล้วยังยังติดปรินนี่ครับเซฟได้ครับสองจังหวะ ปลายมือนี่ครับยิง ตะวันยิงอัดเข้ามา แล้วก็โขกจังหวะสุดท้ายก็แหมลอดช่องตรงนั้นเข้าไปพอดีครับอยู่สองสามคนก็ไม่ทันครับโอ้โหเฮกันใหญ่ ก็เป็นเชียงใหม่ครับไล่ตามตีเสมอได้สำเร็จครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งจังหวะนี้ แทนแปดสิบแปดอมรเทพเมืองดี
โอ้เชียงใหม่ตอนนี้ขึ้นมาทางขวาครับได้บอลเลยครับลงมาใหม่ครับเกียรติศักดิ์ยิงด้วยซ้ายครับ ก็ยังยืนตำแหน่งได้ดีครับปริน เปิดยาวครับสุเชาเก็บบอลได้ด้วยครับอาซัมเซาแต่จังหวะสุดท้ายยิงไม่ดีครับ อาซัมเซาขึ้นมาครับออกทางซ้ายมาที่ปฏิภาไหลต่ออาซัมเซามีโอกาสลูกนี้เปิดเข้ามาครับแม่น้ำหนักมันแรงเกินไปครับเข้าไม่ถึงครับไคออน
โอ้สามประสานปฏิภาณที่ไหลให้อัสซัมเซาชิปไปเสาสองให้ไคออนกระโดดขึ้นไม่โดนแต่ว่ายังไบบอลกลับเข้ามาครับทางเฮดแล้วก็ปฏิภาณยิงซ้ำอีกทีครับโอ้โหด้วยขวาออก เสาซ้ายมือไปครับแม่ ยังไงครับไคออนบอกว่ามาทางนี้สิ
โยกเข้าในครับเซีย องค์รวิทย์ล็อกเข้าขวาครับ เนี่ยครับยิงด้วยเท้าไม่ถนัดนะครับเนี่ย
แม่ดูเหมือนบอลจะไม่แรงแต่ว่ามันเหมือนไปฉลับ ปลายเท้าของฟิลิปโปซิยานนิดนึงครับทำให้ปรินนั้นเสียจังหวะ ไปดูหวาดเสียวขึ้นมานี่ครับแหมเหมือนยกไป แล้วเสียจังหวะปรินก็เลยต้อง พุ่งปัดแล้วก็บอลลอดออกไปแหมเสียอีกแล้วครับเชียงใหม่นี่ได้ประตูตีเสมอนี่ ก็เป็นคอร์เนอร์ฝั่งนี้ครับ แต่ลูกนี้เล่นสั้นซะแล้ว ยังไงครับเล่นจังหวะสองครอสเข้ามาโอ้โหได้มงจริงๆครับคนเดียวโล่งๆครับ ตะวันนะครับแต่จังหวะสุดท้ายทาง ผู้เล่นของเมืองกาญจน์เปิดบอลจะเน้นบอลโด่งให้มงครับแต่ว่ามันน้ำหนักชอบเกินไปนะครับ
และมีโอกาสแล้วรัชศักดิ์เปิดย้อนกลับมาให้เพื่อนยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหและเป็นสุเชาว์ นุชนุ่มครับกัปตันทีม ยิงประตูขึ้นนำให้กับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดนะครับสุดสวยเลยครับลูกยิงไกลลูกนี้ของสุเชา
ก็ถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าของเขาเลยนะครับ ในฤดูกาลนี้นี่ลูกยิงไกลของเขานี่ได้ผลบ่อยครั้งครับ ก็เป็นประตูที่สองครับในฤดูกาลนี้ของเขา หวดด้วยซ้ายครับเนี่ยโอ้โหเสียบแทบจะสามเหลี่ยมเลยทีเดียว
โอ้น้ำหนักทิศทางสุดยอดแล้วบอลมันโค้งหนีมือฟาหัดด้วยนะครับเซฟยากจริงๆครับลูกนี้
ฟาหัดแกก็ลอย <laughs> ลอยไปแต่ว่า บอลมันสุด ปัญญาแล้วครับที่จะเซฟไว้ได้ตรงนี้ขึ้นนำอีกครั้งครับทางเมืองกาญจน์ ยูไนเต็ดครับ
เป็นบอลทุ่มนะครับของเจ้าบ้าน จิตปัญญาจ่ายต่อขึ้นหน้ามาให้กับอัสซัมซาวครับโอ้เล่นกันจังหวะเดียวได้สวยอัสซัมซาวมีโอกาสได้ยิงลูกนี้โอ้โหมันเหินข้ามคานออกไปครับ
มีกดไม่ลงอยู่แล้วครับอัสซัมเสา ว่ามงกุฎแชมป์เนี่ยเต็มบ้านครับ ลีลาแบบนี้ของเขามาดูจังหวะนี้ครั้งหนึ่งของเมืองกาญจน์เขี่ยขึ้นหลังให้จิตปัญญายิงโอ้โหบอลหลุดเสาขวาไปไม่ไกลครับเกือบได้ สามหนึ่ง เหมือนกันครับบอลเริ่มต้นมาจากฝั่งซ้ายนะครับ เสาแทงไม้ไคออนเคลียร์กลับมา จิตปัญญาปั่นยิงเสาขวาลูกนี้นี่แหม่ เลือกมุมไม่ถูกต้องแล้วนะครับ
เปิด ยาวจังหวะนี้มาให้กับเซยะ ยังครองบอลได้ด้วยนะครับ มีเดชเติมเกมมาช่วยแล้วนะครับเซยะไม่ให้พงลวิทย์ยิงไกลเลยครับไม่ตรงกรอบ
นี่ครับพลิกเข้าหาเหลี่ยมซ้ายเล็งไปเสาซ้ายมือตะบันเต็มแรงนะครับบอลมันไซด์ออกครับแม่ นี่ครับพุ่งวาบครับโอ้โหบินสุดตัวแล้วครับตีลูกนี้
โอ้แล้วมีผู้เล่นร่างยักษ์อยู่สองคนฟิลิปโปวิชนะครับ เนี่ยครับพี่กวัดได้โคครับไม่ได้ครับ
โอ้โหนี่ครับ เป็นจอมโขกจริงๆครับฟิลิปโปวิชขึ้นมาโขกในเกมรุกของเขานี่ได้ลุ้นตลอดครับ บอลก็ตอนนี้เลี้ยงเอาชัวร์ก่อนนะครับ
โอ้ไม่เก็บบอลเลยครับตอนนี้ บุกหวังทำประตูเพิ่มและมีโอกาสด้วยครับลูกนี้ ไคออน ซัดโอ้โหไม่ได้ประตูครับโอ้ผู้ช่วยผู้ตัดสินก็ยกธงไปแล้วครับเป็นจังหวะล้ำหน้านะครับ
เดี๋ยวยกช้านิดนึงครับแต่ว่าตำแหน่งของเขาดูเหมือนน่าจะล้ำหน้าครับนี่ครับ วิ่งมานี่ ล้ำแต่ออกก็ยกตั้งแต่จังหวะแรกแล้วนะครับ เน้นๆแล้วก็เปลี่ยนตัวแม่ผ่านเวลาไม่ต้องเปลี่ยนแล้วครับผู้ตัดสินบอก เอาไปเลยครับ สามแต้มนัดนี้ของทางเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับ เฉือนเอาชนะทางเชียงใหม่ เอฟ ซี ทีมเยือนไปสองประตูต่อหนึ่งครับทำให้สำเร็จครับ